หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันใน map หมูหยองPiece นะเป็น map วันพีซคนไทยสร้างนะฮะเกมนี้นี่คือเกมที่แบบว่ามีพลังของ Obito TV ด้วยนะฮะผมก็จะชักจะอยากเห็นแล้วสิเฮ้ยนี่มันพี่ตั้งนี่ <laughs> โอ้โหดาบโคตรยาวเลยครับนี่ฮะโอ้นะครับพี่ตั้งขายดาบคาตานะราคา ห้าพัน เบลีนะฮะนี่ฮะโอ้ตรงนี้มีกล่องด้วยนะคุณผู้ชมทำไมมีสองกล่องเลยวะเนี่ยนะมีหน้าโทนด้วยนะฮะไอ้ฟรีหนึ่งเกมนะครับอ๋อเป็นที่ฟาร์มเกมนี่เองนะครับนี่ฮะก็ตรงนี้เป็นที่ฟาร์มตังใช่ไหมอ่าโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูกันแบบสดๆนะฮะวันนี้นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้คือ Random Food นะครับผมนี่ฮะราคาสองแสนนี่ต้องเก็บตังค์แล้วแหละนะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นอิทาจิหรือเปล่าไม่ใช่อ่ะไปใครอ่ะชิชิโรโคเหรอใครครับเนี่ยนะฮะใช้ออฟเลดออฟออฟเยลโล่นะครับแล้วก็เลขกับอาฮิดันนะฮะโอ้โหเคียวฮิดันนะครับนี่โคตรเท่เลยครับผมแสงอุตสาว่ะเฮ้ยนะฮะแล้วก็อันนี้ใครครับดีเซสเตตนะครับผมดีเซสเตตแล้วก็ตัวนี้อะไรอาอะไรวะอ่านไม่ออกสปาเหรอครับสปาโอ้สปานะครับผมน่าจะเป็นไอ้หอกแน่เลยนะฮะผมโอ้ผมเห็นข้างบนนั้นด้วยนะครับอ่าไอ้ตรงนี้มี monster เต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ผมเห็นเห็นอะไรข้างบนก็ไม่รู้ครับเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะอ๋อป้าย drop เหรอ drop Blue Blade เหรอครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Black Blade สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะไม่รู้ว่ามันจะเกิดมาตอนไหนนะฮะก็เดี๋ยวผมจะลองฟาร์มเวลดูนะฮะอ่าฟาร์มเวลง่ายหรือเปล่าครับคุณผู้ชมผมว่าฟาร์มง่ายว่ะ <laughs> เฮ้ยดูท่าต่อย <laughs> นะฮะเออโอเคครับเนี่ยมีเสียงต่อยด้วยครับอย่างก็อย่างก็วัยรุ่นตีกันเลยฮะนี่ฮะโอเคครับก็ตอนนี้ก็เลเวลเท่าไหร่แล้วหนึ่งร้อยสิบแปดนะฮะเฮ้ยถือว่าเลเวลพุ่งปูดอยู่นะนี่แทบไม่ได้อัพ stat เลยเนี่ยเฮ้ยไปซื้อดาบพี่ตั้งดีกว่าครับอ่าเราไปซื้อดาบพี่ตั้งกันดีกว่าราคาอยู่ที่ ห้าพัน ใช่ไหมนี่ซื้อเลยดาบพี่ตั้งโอ้โหโคตรยาวนะฮะเอาซื้อมาสองอันเลยกูเออนะอ่ะ skill เฮ้ย skill สวยว่ะเนี่ยฮะมันดูไม่ยิ่งใหญ่ไม่ดูอลังการแต่ว่ามันสวยดีฮะนี่ฮะโหแล้วแม่งโคตรแรงเลยครับผมยังไม่ทันได้อัพ strength เลยอะนะครับนี่ตรงนี้ demon อ่า random fruit นะฮะนี่ฮะโหมาครั้งแรกก็ได้ผลแสงเลยนะฮะอ่ะกินเลยแล้วกันนะครับผลแสงนี่มีดาบด้วยนะฮะโอเคนี่เป็นการยิงกระสุนแสงนะยิงคลื่นนะครับยิงคลื่นถ้าสามมีไหมถ้าสามไม่มีถ้าสี่ตัว F นี่ตัว F บินได้นะครับโอ้โหบินโคตรเร็วแล้วนี่เกาะอะไรครับเนี่ยเกาะอะไรไม่รู้ฮะ drop R เป็นดี Demon Worm เหรอใช่ไหมของอาโทจินะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยัดขี้โคตรยากเลยครับผมนะฮะโอ้โหเกาะแม่งเยอะจัดนะฮะเกาะเยอะจัดที่เกาะท้องฟ้านะผู้ชมเกาะท้องฟ้ามีอะไรขายไหมตรงนี้มีเซเบอร์ปะอ่าเซเบอร์ขายต้องใช้อาร์เลดเฮดนะครับเออเลดหรือว่าทรงผมแชงคูดนะคุณผู้ชมนะฮะอ่าโอเคข้างบนนี้แหละน่าจะมีแชงคูดอยู่ใช่ไหม อุ้ย มีทั้งมีทั้งอาปีศาจกับอาพระเจ้านะครับเอ้ยหรือว่าเทพธิดานะครับเนี่ยอ่าเทวดาตกสวรรค์นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันดีกว่าครับมุมอื่นมีก็อดเอเนลหรือเปล่านะเออมีร้านคงร้านค้าแต่ว่าไม่ได้ขายอะไรนะตรงนี้นะอ่ะไปดูเกาะนี้ดีกว่าครับมาริฟอร์ดนะผมอ่ามาริฟอร์ด ไม่มีป้อมปราการด้วยฮะเออมาริฟอร์ดอะไรวะเนี่ยนี่หนวดขาว <laughs> เฮ้ยหนวดขาวหัวล้านครับ <laughs> ไอ้เหี้ยหนวดขาวหัวล้านนะครับผม <laughs> เออกลายเป็นอาขุนช้างไปแล้วครับผมเออขุนช้างหนวดขาวขุนช้างนี่มีเกาะบอสด้วยนะคุณผู้ชมนี่เกาะบอสเกาะบอสไม่รู้ว่าเสกยังไงครับก็น่าจะเกิดทุกประมาณยี่สิบนาทีหรือเปล่านะฮะอ่าใช่ไหมออฟชาโดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เฮ้ยนี่มันน้องกูเล่นเกมไม่เก่งนี่เฮ้ยน้องเล่นทำไมนะครับเออจำชื่อช่องไม่ได้นะครับเนี่ยอ่าใช้อ่าใช้แบ็คอะไรเพื่อทำการเสกบอสนะฮะต้องไม่ต้องถือของเด้อโอเคครับผมนะโอเคก็ไหนว่าบอสโอบิโตะหรือว่า monster หรือว่าอาวุธของโอบิโตะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยนะฮะผมก็อยากเห็นแล้วสินะฮะโอ้โหเกาะนี้ฮะเกาะโมเรียใช่ไหม เกาะโมเรียเรือเรือใหญ่ของโมเรียเนี่ยเกาะซอมบี้โอ้โหแต่ซอมบี้กัด กัดโคตรแรงนะฮะอ่าโอเคโอเคก็เราสุ่มผลอีกสักหน่อยดีกว่านะครับเผื่อจะมีผลอะไรแปลกๆอาจจะมีผลปีศาจโอบิโตะวิสุ่มได้ผลแสงสามผลติดเลยนะครับเออเก็บใส่กระเป๋าได้ปะนี่ เก็บใส่ได้นะครับนี่ฮะแล้วก็มีกระเป๋าให้เราเก็บด้วยนะครับนี่เราจะเก็บให้หมดเลยนะฮะโอเคครับก็ตอนนี้เคียวพิดันราคาเท่าไหร่ดูสิ โอ้มันต้องใช้ออฟ red ออฟ yellow อะนะฮะไอตัวนี้ยังไม่เห็นอีกยังไม่เคยเห็นนะครับนี่เดินผ่านมาเฉยเลยเป็นตัวขายฮาคินี่ซื้อเรียบร้อย เย็ดเฮ้ย โคตรจับนะฮะเวลาเปิดฮาคิ นี่ถ้ามีสุ่มสี่ฮาคิจะเท่มากเลยอะดูดิ <laughs> โอ้แขนขานี่ดำไปเลยนะฮะแม่เคลือบทั้งกางเกงเคลือบทั้งแขนไปเลยอะนะครับผมอ่ะมาดูเกาะอื่นกันดีกว่าครับเนี่ยว่าไออาวุธโอบิโตะเนี่ยผมอยากเห็นมากเลย เฮ้ยเอาจริงๆครับเกมนี้มันดูลื่นนี่นะครับเออดูดูเล่นลื่นไม่ติดขัดอะไรเลยครับการเคลื่อนไหวอะไรก็ดู smooth นะครับผมนี่ฮะมาที่มารีฟอร์ดมารีฟอร์ดมีอะไรที่เราซื้อได้ไหม นี่ตรงนี้มีของขายด้วยนะฮะนี่นี่เดี๋ยวตรงนี้เลย บีสโตะราคาสิบล้านซื้อเลยครับนี่ฮะไม่ต้องรอครับนี่ฮะ กินเลยครับอ่า วิได้แล้วเหรอได้เลยเหรอโอเคมาดูกันครับ ยิงกระสุนสึนามิอู้ทีเดียววูบครับทีเดียววูบยัดขี้ โคตรแรงโอ้โห skill สอง เป็นการยิงสึนามินะครับเหมือนในหมูเด้งในซากุระพิษเลย <laughs> นะฮะอ่าท่าที่สามว่าไงไม่มีครับมีแค่ท่ายิงขึ้นกับท่ายิงสึนามินะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับอ่าสำหรับเกาะหนวดขาวไปดูที่อื่นกันดีกว่าวะเออว่ามีอะไรขายไหมเนี่ยไอ โอบิโตะเนี่ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยน่าจะเกาะนั้นแน่เลยโอบิโตะนะฮะ อ่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเกาะส่วนตัว เกาะส่วนตัวกล่องของใครครับเนี่ยไอ้อันนี้คือฉลามนะครับ มิสเตอร์เช็คนะครับผมมิสเตอร์เช็คต้องหาออฟเช็คกับอาเช็คฟินนะครับแล้วก็เช็คอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกกลายเป็นเช็คเบดนะฮะเออแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะใช้อ่าเอ้านี่มันน้องคูโตโน่นี่หว่านะครับนี่ฮะคูโตโน่นะครับนี่ฮะต้องใช้อาพริกนะครับต้องใช้หมูเหรอต้องใช้หมูนะครับแล้วก็ตามด้วย อะไรอ่ะอ่า อะไรโอบิโตะนะ orb โอบิโตะก็มีว่ะไหนว่า orb โอบิโตะหาไงครับเนี่ย ยังไม่เจอ เอ็น พี ซี ตัวเองเลยนะฮะหรือว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่รวมยูทูบเบอร์ดังวะเนี่ยนะเออเฮ้ยก็ว่าไปนั่นนะโอ้โหยังไม่ดังเท่าไหร่นะฮะ <laughs> แน่ก็ว่าไปนั่นนะหลงตัวเองเลยฮะอ่าเอาตรงนี้ก็จะ drop อ่าเป็น orb นะครับแล้วก็ตามด้วย แน่อยู่ไหนวะเนี่ยฮะไปหาโอบิโตะกันต่อครับตรงนั้นหรือเปล่ามีเกาะตึกสีชมพูด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปครับเราหาโอบิโตะก่อน ตัวนี้คืออะไรเฟดดี้ เกาะเฟดดี้นะครับเฟดดี้ตรงนี้มี หมีนะครับมีหมีอันนี้อะไรครับเนี่ย อ๋อ orb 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 โบที่เราไปหามา orb yellow orb แล้วก็เบสแล้วก็ตามด้วยอะไรไม่รู้อ่ะโอ้โห เกมนี้คือต้องหา item เยอะหน่อยนะฮะเออเป็นเกมแนวหา item เยอะๆนะครับผม ยังไม่เจอโอบิโตะสักทีเลยโอบิโตะอยู่ไหนวะเออ แหมโอบิโตะไปซ่อนอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับคุณผู้ชมก่อนนี้ ก่อนนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้ฮะแคนดี้แมนนะครับผมแคนดี้แมน นะครับแคนดี้แมนเออ อยู่ไหนวะ หาตัวเองไม่เจอครับนะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไหนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองหาดูทั่วๆก่อนถ้าเจอเดี๋ยวจะจะมาบอกนะฮะ โอ้โหมาแอบอยู่นี่นี่เองนะฮะนี่อยู่ที่เกาะโทจิฮะนี่ฮะมาแอบอยู่ตรงนี้โอ้ยกว่าจะหาเจอนะคุณผู้ชมนี่ฮะโอบิโตะบาตันนะครับนี่ต้องใช้อะไรอ่ะ gift of โอบิโตะกับหน้ากากโอบิโตะเหรอโอ้โอบิโตะโอบิโตะอะไรนะโอบิโตะอะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะครับแต่ว่าเราต้องไปหามาสองฉะสองอย่างนี้นะฮะถึงจะได้โอบิโตะอะไรไม่รู้นะครับอ่าบาตันเราต้องไปหาแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าหาไปจากไหนนะฮะไปเราไปเริ่มหากันดีกว่าครับเอาละครับเมื่อกี้ไปดู YouTube มาจากน้องคูโตโน่นะฮะไปดูมาเลยนะครับว่าพลังโอบิโตะจะทำยังไงนะฮะมันต้องไปหาเนื้อโอบิโตะนะฮะกับกล่องโอบิโตะ <laughs> นะฮะคุณผู้ชมต้องหาเนื้อหมอ่ะเนื้อหมอยู่ตรงไหนวะเนื้อหมอ่าน่าจะอยู่ประมาณแถวนี้นะฮะนี่มันจะมีป้าย drop อยู่นะฮะเนื้อหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาป้ายก่อนป้ายอยู่ตรงไหนวะนี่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 น่าจะเป็นป้ายโอบิโตะนะนี่ดีต้องหาโอบิโตะเนื้อนะเนี่ยเป็นเนื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมน่าจะ drop จากอาไอตัวนี้นะฮะเนื้อโอบิโตะนะฮะแคนดี้แมนเดี๋ยวลองตีก่อน มันจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนะก็เดี๋ยวผมจะลองตีเรื่อยๆนะครับผมอุ้ยได้มาแล้วครับเนื้อโอบิโตะครับนี่ <laughs> โคตรเท่นะฮะนี่พอหาเนื้อโอบิโตะเสร็จรู้สึกว่านี่ในตรงนี้มันจะมีกล่องของขวัญนะฮะอ่าเป็นกล่องโอบิโตะนะนี่ฮะต้องใช้เงินเท่าไหร่ หนึ่งพัน ล้านโอ้โหระดับแพงกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเดี๋ยวเราเก็บกล่องกันดีกว่าครับนี่เราจะต้องหากล่องมานะครับเราก็ต้องอ่าเราเราต้องจะต้องหาเนื้อมาก่อนแล้วก็ตามด้วยกล่องนะฮะอ่ะเราไปหาตังค์พันล้านกันดีกว่าครับคุณผู้ชม เฮ้ยตรงนี้มีเจ้าทะเลเกิดมาด้วยคุณผู้ชมนี่เป็นน้องหลามนะฮะ <laughs> เกิดมาทุกประมาณกี่นาทีนะยี่สิบนาทีเกิดใช่ไหมเออนะตัวยังใหญ่อ่ะลองมาตีน้องหลามกันดีกว่านะน่าจะให้ตังค์เยอะโอ้โหยังถึกนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะเราจะตีเรื่อยๆเลยเราจะตีจนกว่าอ่าฉลามจะตายนะฮะดู ฉลามนี่โอ้โหโคตรถึกเลยครับผม มันต้องเดินเข้าไปฟันโอ้โหเดินเข้า <laughs> ไอ้เหี้ยฉลามเตะกูตายเลยโอ้แล้วฉลามมีเอลโทด้วยอุ้ยมันจะเถื่อนเกินไปแล้วนะครับมันต้องเปลี่ยนผลปีศาจนะมันต้องเปลี่ยนผลเนี่ยคือมันมีแต่ผลแสงนะคุณผู้ชมดูดิดูดิไม่สุ่มไม่ได้ผลอะไรเลยเนี่ยนะเออเอาตังมาทิ้งเนี่ยเพื่อเพื่อสุ่มผลแสงแบบรัวๆ <laughs> โอ้ดูดิแทบจะไม่มีผลอื่นเลยนอกจากผลแสงนะฮะนี่ตรงนี้ฟาร์มตังได้ทีละหมื่นบาทใช่ไหม พันล้านนี่น่าจะ ถ้าสุ่มตรงนี้น่าจะได้พันล้านเร็วหรือเปล่าเดี๋ยวลองสุ่มดูก่อนนะครับเอาละครับก็ตอนนี้ผมก็ไปซื้อดาบเมซี่นะครับดาบเมซี่แล้วก็ได้ดาบโทจิมาด้วยแล้วก็ได้อาค้อนฟักทองนะครับนี่ค้อนฟักทองเดี๋ยวให้ดูนะฮะเป็นค้อนที่โคตรจะยาวเลยฮะนี่ฮะเออนี่ฮะนี่คือค้อนฟักทองมาดูกันเลยนะฮะนี่ หน้าตาของมันก็จะดูดุดันมากเลยอ่ะดูดินะฮะมันค้อนหรือมันขวานก็ไม่รู้อ่ะดูดิโคตรใหญ่นะฮะแล้วก็นี่ฮะการฟันนี่เหวี่ยงค้อนนะฮะ เหวี่ยงค้อนแบบรวดเร็วนะฮะแล้วก็ท่าแรกเลยเป็นการใช้เสานี่ เสาสีส้มนะครับนี่ฮะเออส่วนท่าที่สองครับเป็นการใช้ฟักทองลงมานี่ลงมาทับบึ๊บแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ท่าสามมีหรือเปล่าท่าที่สามไม่มีนะครับก็จะมีทั้งหมดสองท่านะครับนี่เดี๋ยวมาดูอาอันนี้กันดีกว่าครับ ดาบเมซี่นะครับมันชื่อว่า Diamond Blade ใช่ไหมแต่ว่าผมเรียกว่าดาบเมซี่นะเพราะว่าเมซี่เป็นคนขายนี่นะฮะดาบเมซี่อ่าดาบเมซี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะบอกเลยว่าโคตรเท่นี่กันฟันนะครับผมว่าดาบดาบเมซี่นี่เท่สุดแล้วดาบเพชรใช่ไหมเออนะฮะดาบเมซี่นะฮะโอเคก็มาดูกันดีกว่า skill แรกครับนี่เป็นการยิงคลื่นนะครับแล้วก็มันก็จะตัดแบบนั้นนะครับมันจะตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนั้นเลยนะฮะนี่ skill ที่หนึ่งอ้าวยิงไม่โดนครับ skill ที่สอง มันจะเล็กๆหน่อยนะ skill ที่สองครับเออมันจะเล็กมากเลยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมันจะเป็นใบเลื่อยหรือมันจะเป็น มันจะเป็นพายุแบบ ที่เรามองไม่เห็นน่ะมันจะแบบเนี่ยเล็กๆเลยนะครับนี่ฮะนี่คือท่าสองแล้วก็ท่าแรกยิงขึ้นนะฮะอ่านี่คือดาบเมซี่แล้วก็มีทั้งหมดสอง skill เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันดีกว่าโทจินะครับนี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะอ่าฟาร์มตังมาพันล้านเพิ่งได้อาของทำโทจิมาอย่างละหนึ่งชิ้นนะครับนี่ โทจินี่คืออาวุธของโทจินะฮะแล้วก็การฟัน ฟันโคตรเร็วทุกดาบแบบฟันเร็วหมดอะ skill แรกครับเป็นการยิงขึ้นนะฮะ skill ที่สองเป็นการใช้ระยะประชิด เป็นการตัดระยะประชิด skill สาม นี่เป็นการยิงขึ้นสีแดงครับผมแล้วก็ทำมืออะไรทำแขนอะไรไม่รู้ฮะนี่ก็มีทั้งหมดสาม skill นะฮะเนี่ยไอของพวกเนี้ย แม่งตีเจ้าทะเลหรือว่าตีปลาฉลามไม่เข้าเลยครับปลาฉลามแม่งโคตรถึกนะฮะก็เลยไม่ตีดีกว่าเอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้ตังค์พันล้านมันไปซื้ออาพลังของโอบิโตะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังของโอบิโตะจะเป็นพลังอะไรนะฮะอ่าเหมือนจะเป็นกระบองนะพ่อผมไปดู YouTube มาวิธีการทำนะฮะนี่ อ่าต้องใช้อากล่องนะฮะนี่กล่องหามาได้แล้วนะครับ กล่องเนื้อโอบิโตะกับกล่องโอบิโตะนะครับไหนกล่องโอบิโตะอ๋อต้องไปซื้อกล่องก่อนผมยังไม่ได้ซื้อกล่องเลยนะครับโอเคเราไปซื้อกล่องกันดีกว่าครับ อ่าซื้อกล่องได้ที่เกาะนู้นเลยครับนี่ฮะอ่ามาดูกันเลยนะฮะ อยากเห็นแล้วว่านะฮะว่าพลังกระบองมันจะเป็นยังไงฮะเออนะครับผมมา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 ซื้อเลยซื้อเลย ซื้อเลยราคาหนึ่งพันล้านครับโอ้ฟาร์มมาอย่างยาวนานนี่ โอ้เป็นกล่องของขวัญนะที่แบบว่าเป็นโลโก้โลโก้กล่องโลโก้กล่องผมเลยเนี่ยแม่งเท่ว่ะ พี่เท่ว่ะแต่ไอ้กล่องนี้มันดูแปลกๆไปหน่อยนะฮะไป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 ครับกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมแม่ผมว่ามันต้องเท่แน่ๆแหละครับมันต้องมีพลังที่แบบ คามวีอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะเออไม่ก็ความไวอ่ะเออโอบิโตะโอบิโตะแห่งความไวมามาดูกันเลยฮะเอ๊บเรียบร้อยฮะเรียบร้อยครับโอ้ <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ยเออโอ้ มันเป็นกระบองแล้วมันเป็นท่อนไม้ก็ไม่รู้ครับนี่ฮะเออเหมือนมันเป็นคมเฟกนะฮะคมเฟกโอบิโตะหรือเปล่านะฮะนี่คมเฟกโอบิโตะว่ะนะไม่ใช่ดาบนะฮะไม่ใช่กระบองแต่เป็นคมเฟกนี่ นี่การฟันนับโทจิว่าไงโทจิเอ้ยเวลาฟันมีคลื่นด้วยฮะ นี่นี่ถ้าเป็นคลื่นสีแดงจะเท่มากเลยนะฮะเป็นคลื่นสีฟ้านะคุณผู้ชม อ่ะไม่รู้ว่าคลื่นของโทจิหรือเปล่าโทจิมันอาจจะยิงมา skill แรกครับ <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนเป็นโลโก้หน้าผมเต็มไปหมดเลยฮะนี่ โลโก้หน้าเต็มไปหมดแต่ว่าความไวของมันนี่สุดยอดเลยครับมันต้องอย่างนี้ดิครับโอบิโตะต้องเกี่ยวกับความไวครับนี่ฮะ ไม่เกี่ยวกับความไวก็ดูดเลือดแล้วก็เป็นสีแดงด้วยนี่ถ้าดูดเลือดนี่เจ๋มเลยนะฮะโอ้โหนี่ฮะไปสู้กับไอ้หลามไอ้หลามน่าจะตายนะน่าจะสู้เราไม่ได้แน่ไอ้หลามอ่านี่นี่ไอ้หลามไอ้หลามโอ้ไอ้หลามตัวนี้ถึกฮะนี่ ยิงเข้าไปฮึบ skill แรกปุ๊บโอ้โหเจาะไม่เข้า นี่มีเสียงหัวเราะด้วยแต่มาดู skill สอง skill สองคือการยิงแผ่นเหมือนกันครับเออเป็นการยิงเหมือนท่าแรกเลย skill สาม เฮ้ยมันมีแต่ท่ายิงอย่างนี้เหรอโอ้โห น่าจะมีท่าแบบ warp อะไรแบบนี้หรือไม่ก็คามวีนะฮะ <laughs> โอ้นะฮะเป็นการยิงแผ่นแต่มันก็เร็วนะมันก็เร็วนะถ้าดูดเลือดได้นี่เจ๋งเลยนะฮะเอาผมไปลองตีไอเชงคูดก่อนถ้าเกิดว่าได้อาอะไรบางอย่างกับเชงคูดนี่ผมก็น่าจะทำดาบเซเบอร์ได้เลยนะฮะถ้าไม่ได้ก็อดไปฮะนี่ โอ้โหแชงคูดตายง่ายเนี่ยผมชอบตรงที่มันมีออร่าออร่าเลือดแบบเนี้ยนะครับผม เออมันที่ดีนะฮะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละถ้าเกิดว่าอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะฮะลงคลิปใหม่ให้ดูเกมคลิปที่สองของเกมนี้เออนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า